เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราให้หนุ่มๆนะคะพูดคุยกันถึงผลงานดีกว่าว่าจะติดตามสามหนุ่มได้จากที่ไหนกันบ้าง
ติดตามละครสามหนุ่มเนื้อทองนะครับ
นี่ไงตรงนี้แหละ พี่รุจจะเป็นใครล่ะ
แต่จริงๆของเราเป็น อะไรเดี๋ยว
อะไรคิดนิดนึงนะ
สามหนุ่มดอกทอง
จะดีเหรอพี่ จะดีเหรอพี่รุจ
นี่คืออยากได้นะเนี่ย
พี่รุจ
นี่คือสนใจ
จะทำอะไรปรึกษาพี่ก่อน เนาะ พี่แก้ให้ไม่ทันจริงๆโอ้โหพี่ตกใจเลย โอ้ย
แคน
เดี๋ยวถามคนอื่นเขาไหม
ถึงขั้นสุดเลยทีเดียว
พี่ก็สุด พี่แก้ไม่ทันเลย
ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยแต่ก็อย่าไปคิดมากขนาดนั้น
ข้ามเหอะประโยคนี้พี่ว่าข้ามเลย
ข้ามไปครับ
ข้ามเลยนะ ฝากผลงานเลยดีกว่าโอ้โหเครียด
ดิวฝากเลย
พี่ดูก่อนพี่ดูก่อน
เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
พี่เดียววันแรกเลยค่ะ
มึน
มึน
มึนกับสุวรรณมาลีที่เมื่อกี้ส่งมามากเลย
เจอ เต้นก็น้อยสุดยังจะแบบปวดไขข้ออีกลุกเร็ว
เอามึนคือกัน ไม่ได้ โอ้โห พูดซะเสียเลยเอางี้ดีกว่านะครับก็
มาพี่ดิวก่อน พี่ดิวฝากผลงานก่อน
เอาเป็นผลงานก่อนแล้วกันเอาไม่น้องแคนก่อนดีกว่า
ครับ
น้องแคน
อ๋อของแคนครับ
มา
ครับ ไม่แคนก่อน
มองด้านข้างนิดนึงไหมคุณ
ครับผม
ครับ
พี่
ของแคนครับเพลงเหตุผลหรือข้ออ้างครับเพลงในอัลบั้ม
ค่ะ
The Star 8 นี่เองครับผม
ผมชอบเพลงนี้มากครับ
จ้ะ
ทำไมครับพี่
น้องแคนเล่นอินมากโดยเฉพาะเวลาที่มองสายตากับนางเอกเนี่ย
อ๋อ
มีอะไรหรือเปล่า
เนี่ย ซ้อ
ครับมัน
มคิดว่าคนนี้เป็นนางเอก
อุ้ย
ลองสิ
เอาพี่แคทดีกว่า พี่แคทลองมองตาพี่แคทหน่อย
เดี๋ยวพี่ร้องพี่อยากร้องพี่ขอร้องพี่ขอร้องชอบผมขอร้องชอบเพลงนี้
เขาบอกเวลาแค่3
ร้อง
วินาที
คือ
จะ
อันนี้เป็นซีน MV นะฮะอันนี้เป็นซีนร้องร้องไป
ครับ
แค่จะจบแล้วชักแม่น้ำ
ยก
ชักแม่นะ
พอ พี่ว่าพอเถอะจะไม่ไหวเอา
ยกแม่น้ำ
ครับผม
นะคะมาต่อเลยดีกว่า
ครับผมก็อยากจะฝากเพลงเหตุผลหรือข้ออ้างนะครับเพลงในอัลบั้ม
ค่ะ
The Star 8 ก็ตอนนี้เพิ่งออกมาไม่นานก็ยังไง
ครับ
ค่ะ
ก็ขอได้ตามคลื่นวิทยุครับแล้วก็ดู
ครับผม
MV กันได้ครับที่ www.youtube.com/exactchannel ครับก็อยากให้ติดตามกัน
นี่ นะคะ
จ้าครับผมดาวน์โหลดดอกจัน 1235009 ครับผม
จะเจอกันได้กับน้องแคนค่ะ
หมดแล้วครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มาต่อ